สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน อัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์ ชั่งก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพรางใครมาขาดมาเกินซ้อมที่ไหน อัดฉีดไหมเรทมีไหมเรทเนี่ยพันธวงศ์เจริญศรีส่งเรทอัปเดตให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรทแล้วก็วิเคราะห์เรทกับโชคโคราชเมื่อเช้าที่ผ่านมาเขาบอกว่าโอ้โหข้อมูลเรทเนี่ยเขาบอกว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆชั่งก่อนชกนี่เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลงพรางนะถือว่าเป็นข้อมูลดีเสิร์ฟส่งตรงถึง FC โดยเฉพาะเลย FC ชอบก็นำไปใช้นำไปประกอบการต่อสู้ได้ถ้าไม่ชอบก็สวนได้นะ FC สวนหงแดงได้ไม่มีปัญหาวันนี้ ขอบอกว่าเข้มข้นจริงๆชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสีนะเป็นมวยรอบปูนเสือ รอบ8คนสุดท้ายที่ถูกดันขึ้นมาจากตัวสำรอง แสงตะวันสพงมรเนี่ยแทนนำขบวนพอหอมกลิ่นขณะที่กัปตันวันของโอม WKO เนี่ย แทนรุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง เมื่อเช้าเนี่ยน้ำหนักนะน้ำหนักของรุ่งแสงตะวันเนี่ยของแสงตะวันเนี่ยแสงตะวันสพงมรมา 112.4 นะทำการลด ก็ใช้เวลาลดพอสมควรแล้วก็ผ่านขณะที่กัปตันนะ กัปตันเนี่ยเมื่อเช้ามา 111.6 ระนองสิทธิ์เสยนะคุณพ่อพามายืนเทียบสัดส่วนและมวยคู่นี้ใกล้เคียงกันมากๆเรทไม้แรกของพันธวงศ์เจริญศรีนะเมื่อประมาณสัก 20 นาฬิกาของเมื่อคืนนี้ เรท แสงตะวันต่อ 54 ตอนนี้แสงตะวันไหลต่อ 32 แสงตะวันเนี่ย <coughs> อยู่แสงตะวัน 100 ได้แค่ 67 นะนี่คืออัตราข้อมูลที่ออกมานะ เชียร์แสงตะวัน 100 ได้ 67 ขณะที่เชียร์นะ เชียร์กัปตันเนี่ย เชียร์ 81 ได้ 100 ก็เลทประมาณ 5432 นะ FC เลทประมาณ 5432 แสงตะวันลดน้ำหนักเสร็จนะก็มาชั่งได้ 111.8 นะ FC ต่ำกว่าพิกัด 0.2 มวยคู่นี้ แสงตะวันเนี่ย ประเภทซ้ายครบเครื่องซ้ายไฟเตอร์เปิดเกมแข้งซ้ายหมัดซ้ายขาแรกขาลุยขณะที่กัปตันเนี่ย กัปตันจังหวะฝีมือนะเป็นลูกชายของระนองศิษย์เสยแข้งขวาหมัดขวาสมองมวย IQ เร็ว มวยคู่นี้ แสงตะวันเนี่ยเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดหมัดซ้ายนี่ถือว่าเป็นทีเด็ด ขณะที่กัปตันเนี่ยแข้งขวาถือว่าเป็นทีเด็ด IQ ดีเข้าออกรวดเร็วมวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงมองว่า มองว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าแสงตะวันต่อยหลับหล่นได้ก็มีโอกาสชนะแต่ถ้าเกิดว่าต่อยหลับหล่นไม่ได้หาไม่เจอวันนี้ กัปตันก็มีโอกาสชนะวันนี้หงแดงชอบไปที่กัปตันนะ FC ให้รองไปที่กัปตันมองว่ากัปตันเนี่ยเป็นมวยอาวุธดี IQ ดีนะ FC แล้วมวยคู่นี้กระดูกมวยเบอร์มวยไม่ได้ต่างกันเลยวันนี้อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันจังหวะแสงตะวันต่อยได้หลับหล่นได้ก็มาได้แต่ขณะที่ต่อยไม่หลับไม่หล่นหาไม่เจอวันนี้ก็เสร็จกัปตันได้วันนี้คู่หนึ่งนะหงแดงให้รองไปที่กัปตันวันของโอม WKO วันนี้จะเบียดเฉือนชนะแสงตะวันสพงษ์อมรได้ไปต่อมวยรอบปูนเสือมวยคู่หนึ่งนี่แพ้ตกรอบทันทีนะ FC เพราะว่าถูกดันมาจากตัวสำรองส่วนคนชนะจะได้ไปเจอผู้แพ้ของคู่2ก้องสนานที่จะเจอกับยอดเหล็กแหลม FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดเนี่ยชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2ก้องสนานสอเทียนโพเจอยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย112ก้องสนาน16จากกระบี่ซ้อมอยู่สอเดชะพันธ์เป็นมวยซ้ายขณะที่ยอดเหล็กแหลมเนี่ยต่อพิทักษ์ชัยซ้อมอยู่ต่อพิทักษ์ชัยนู่นเลย101นะของ ร้อยตำรวจโทสมัยของคุณพ่อสมัยนะเมื่อเช้าหนึ่งคุณพ่อสมัยพามาขณะที่ก้องสนั่นนี่คุณพ่อพามา มวยคู่นี้เรทไม้แรกนะเรทไม้แรก ยอดเหล็กแหลมต่อ 2-1 ตอนนี้นะตอนนี้ อยู่ก้องสนั่นนะเชียร์ก้องสนั่น66ได้100นะ FC เชียร์ก้องสนั่น66ได้100ขณะที่เชียร์ยอดเหล็กแหลมนะเชียร์ยอดเหล็กแหลมเนี่ย เชียร์100ได้37เชียร์100ได้37นะเรทก็ประมาณ 2-1 นะตอนนี้ ยอดเหล็กแหลมไหลต่อ 2-1 ก้องสนั่นเนี่ย น้ำหนักเมื่อเช้ามา 112.4 นะ FC มา 112.4 แล้วก็ลดน้ำหนัก ก็เหลือ 112 ตามพิกัดขณะที่ ยอดเหล็กแหลมเนี่ย สอบนะมาสอบ 112.2 นุ่งเกงในหลังจากนั้นก็มาชั่งน้ำหนักเขียนประวัติเขียนอะไรเรียบร้อยเสร็จมาชั่งน้ำหนักก็ได้ 112 มวยคู่นี้ซ้ายด้วยกันทั้งคู่ ก้องสนั่นมีโอกาสไหมมีวันนี้ก้องสนั่นเป็นมวยมีทีเด็ดนะ FC เป็นมวยหมัดซ้ายแข้งซ้ายดีส่วนในถือว่าเป็นทีเด็ดวันนี้ แข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกนะวันนี้ถ้าเกิดว่าศอกหมัดก้องสนั่น ทำงานวันนี้ยอดเหล็กแหลมก็ลำบากยอดเหล็กแหลมเป็นมวยอาวุธดีนะสรีระรูปร่างดี แข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกคมสรีระรูปร่างดีมากวันนี้ถ้าเกิดว่ายอดเหล็กแหลมไม่เหี่ยวไม่ยุบไม่ย่น วันนี้ยอดเหล็กแหลมจะเบียดเข้าเส้นชัยได้ในที่สุดเลทเปิดนะเลทเปิดยอดเหล็กแหลมต่อ 2-1 วันนี้ให้อยู่ไปที่ยอดเหล็กแหลม มาที่คู่เอก มาที่รองคู่เอกนะไม่ใช่คู่เอก FC รองคู่เอกมนพระรามสิทธิ์เพชรรู้กันเจอน็อตใหม่วรวิชา102ปอนด์แล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์ของมนพระรามเลยนะ วันนี้มวยคู่นี้เคยเจอกันมาเป็นมนพระรามเคยชนะน็อตใหม่มาเมื่อวันที่6เมษายน68ที่ผ่านมาวันนั้นชกกันสนุกวันนี้ได้ล้างตาอีกครั้งหนึ่งวันนี้มนพระรามมีเข็มขัดแชมป์102ปอนด์พินเวท7สีเป็นเดิมพัน เรทหน้าเรทเอาเรทก่อนนะ FC เรทนี่เชียร์มนพระราม100ได้63นี่คือเรทนะ FC เชียร์มนพระราม100ได้63ขณะที่เชียร์น็อตใหม่นะ เชียร์น็อตใหม่เนี่ย เชียร์56ได้100เชียร์5เชียร์56ได้100นะ เรทเปิดไม้แรกภานุพงษ์เจริญศรีนะเมื่อ2ทุ่มที่ผ่านมาเรทเปิดมนพระรามต่อ19ตอนนี้มนพระรามไหลต่อ32นะ FC เพราะประมาณ32เรทไหลมนพระรามไหลต่อ32มนพระรามเมื่อเช้าเนี่ยมา 103.6 นะ FC มา 103.6 ลดน้ำหนักไม้เดียวผ่านนะ FC ลดน้ำหนักไม้เดียวผ่านใช้เวลาลดอาจจะประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งได้พี่หลวงคุมลดน้ำหนักเมื่อเช้าพี่หลวงพามา ส่วน น็อตใหม่เมื่อเช้านี่ทีมงานน็อตใหม่พามานะ น็อตใหม่เนี่ยวันนี้ มาขาดนะ FC มา 101.6 นะต่ำกว่าพิกัด 0.4 นี่คือน้ำหนักของน็อตใหม่ วันนี้น็อตใหม่มีอัดฉีดนะ FC มีอัดฉีด แต่เท่าไหร่ไม่เป็นที่เปิดเผยนะมีอัดฉีด มนพระรามนี่ซ้าย แข้งซ้ายขาแรกขาลุยเปิดเกม รุกได้รับดีขณะที่น็อตใหม่ขวาครบเครื่องหลากหลายแข้งขวาหมัดขวาแข้งขวายาวขวายาวเป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3นะ ชกเกมรับเก่งมากส่วนเกมรุกก็พอใช้ได้มวยคู่นี้วันนี้ เลทเปิดนะมนพระรามต่อ 3-2 นะมนพระรามต่อ 3-2 วันนี้หงแดงชอบไปที่ มนพระรามนะ FC ชอบไปที่ อาวุธซ้ายหนักแรงทางมวย เวทพิกัดมาดีมากๆวันนี้เบียดบท มนพระรามจะป้องกันแชมป์102 ปอนด์ช่อง7ไว้ได้อีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นต่างศึกต่างสายล้างตาที่มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพัน ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่เอกซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ เจอไมเคิล บางเทามวยไทย137นะ เรทเปิดหน้า FC เรทเปิดไม้แรกเนี่ยเรทเปิดไม้แรกเนี่ยซุปเปอร์เล็กต่อ 11-8 นะ ตอนนี้ไม้2แล้ว ไม้2เนี่ย ซุปเปอร์เล็กต่อ 3-2 นะ FC ดูอัตรา อยู่ซุปเปอร์เล็ก100เชียร์ซุปเปอร์เล็ก100ได้58เชียร์ไมเคิลซาวาสเชียร์68ได้100 rate ก็ 3-2 นะ FC เมื่อเช้าเนี่ย อาจารย์วัดพามาอาจารย์วัดหรือบางเทามวยไทยพามานะพาไมเคิลซาวาสซ้อมอยู่ใต้หนดขณะที่ซุปเปอร์เล็กทีมงานสตาฟเทรนเนอร์พามานะ weight นะ weight ไมเคิลมา136ต่ำกว่าพิกัด1ปอนด์ขณะที่ซุปเปอร์เล็ก มา 137.6 ลด 0.6 ลดไม้เดียวผ่านนะ FC ลดง่ายไม่ยาก จังหวะฝีมือนี่ซุปเปอร์เล็กเป็นมวยขวาแข้งขวา IQ เหลี่ยมดีนะขณะที่ไมเคิลซาวาสเนี่ยเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว ถือว่าเป็นมวยอาวุธดีมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ซุปเปอร์เล็กนะ ชอบไปที่อาวุธเยอะหลากหลายโอ้โหถือว่าเป็นมวย อาวุธดีนะจอมมวยคนหนึ่งจากขอนแก่น โอ้ถือว่าเป็นจอมมวยที่ อาวุธดีมากๆวันนี้นะเบียดบทจะชนะไมเคิลซาวาส FC หงแดงนะ ที่เข้ามาชม ช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีวันนี้มีเสื้อแจก1ตัวนะ FC ทักแชทแสดงความคิดเห็นมาได้เดี๋ยวหงแดงจะ ตอบไปนะไทยจะได้เสื้อหงแดงเข้าไปอ่านทุกคนแหละคนที่เข้ามาดูช่างก่อนชกโดยหงแดงวันนี้มีเสื้อนะพี่หลวงให้เสื้อมาตัวหนึ่งนะ FC เป็นเสื้อไซส์ L สวยมากคอปกนะเป็นเสื้อไซส์ L คอปกสวยมาก นะ FC ข้างหลังเนี่ยเป็นมนต์พระรามสิทธิ์เพชรหลูกันนะ สวย FC ทักแชทเข้ามาได้นะช่างก่อนชก วันนี้หงแดงมีให้1ตัวนะ FC เดี๋ยวทักแชทเข้ามา สอบถามเข้ามามาแสดงความคิดเห็นแสดงเข้ามาได้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนไหนถูกใจหงแดงนะขอสงวนสิทธิ์นิดนึงคนไหนถูกใจหงแดงหงแดงจะทักไปแล้วก็ส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรมาให้หงแดงนะส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรมาให้หงแดงเดี๋ยวหงแดงจะให้คุณนายหงแดงแฟนหงแดงส่งให้ ถ้าไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนะ FC นะเอาตกลงว่าเดี๋ยวหงแดงส่งให้วันอังคารก็แล้วกันจะให้คุณนายหงแดงส่งไปให้นะ FC ทักแชทแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ถูกใจหงแดงนะหงแดงส่งเสื้อตัวนี้ไปให้เสื้อพี่หลวงนะมนต์พระรามสิทธิ์เพชรจรุกันให้มาตัวหนึ่งขอบคุณพี่หลวงด้วย นี่คือช่างก่อนชกนะพี่หลวงให้มาเมื่อเช้าเนี่ย พี่หลวงน่ารักมากให้เสื้อมาตัวโอเคนะ FC ทักแชทแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ มาดูมวยรักมวยชอบ FC ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนนะไม่ว่ากัน ไม่มีข้อห้ามใดๆทั้งสิ้นนะ ชอบหนึ่งวันนี้ชอบมากเลย ชอบไปที่ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ วันนี้ต่างศึกต่างสายนะ FC ซุปเปอร์เล็กเนี่ยเป็นมวยขวาอาวุธเยอะหลากหลายฝีมือดีนะกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะไม่ต้องพูดถึงเลยอาวุธดีและเป็นแชมป์135 ปอนด์ช่อง 7วันนี้ต่อยที่พิกัดน้ำหนัก137โอ้โหมาน้ำหนักดีมากๆขณะที่ซาวัตมาขาดนิดหนึ่งมวยคู่นี้สนุกแหละ FC แต่วันนี้ชอบ1ชอบไปที่ซุปเปอร์เล็กเลทเปิดซุปเปอร์เล็กต่อ 3-2 ชอบ1เชียร์หรืออยู่ไปที่ซุปเปอร์เล็กใน FC วันนี้หงแดงยกให้เป็นทีเด็ดหนึ่ง มาที่ชอบ2ชอบ2วันนี้ชอบไปที่มนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกัน วันนี้ชอบแชมป์นะเวทพิกัดมาดีมากๆมาที่ 103.6 ลด 0.6 ถือว่าเป็นเวทและพิกัดที่มาดีขณะที่น็อตใหม่นะมา 101.6 ต่ำกว่าพิกัด 0.4 ถือว่ามาขาดเยอะ วันนี้ถ้าพูดถึงแรงเบียดแรงปะทะมองว่ามนพระรามดูดีกว่านะ FC วันนี้เวทดูค่อนข้างดีมากได้คุยกับพี่หลวงโอ้โหวันนี้ซ้อมมาดีเตรียมตัวมาดีที่นี่คือช่อง 7 แชมป์ช่อง 7 นะวันนี้มนพระรามยืนยันเลยว่าวันนี้ ดุเดือดเลือดพล่านต้มยำกุ้งไม่มีถอยแชมป์ศักดิ์ศรีมันค้ำคอพี่หลวงบอกว่าอย่างนั้นเลยที่นี่คือ this is ช่อง 7 วันนี้มนพระรามจะเบียดเฉือนชนะน็อตใหม่เลทเปิดนะมนพระรามต่อ 3-2 วันนี้ให้อยู่ไปที่มนพระรามส่วนชอบ 3 วันนี้ชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยวันนี้สรีระรูปร่างดูดีนะ ถามบอกมวยคู่นี้ ก้องสนั่นไหมมีโอกาสนะ FC มีโอกาสก้องสนั่นเป็นมวยอาวุธดีวันนี้ถ้าเกิดว่ายอดเหล็กแหลมนะถ้าเกิดว่าลดน้ำหนักมาเยอะ เหี่ยวยุบย่นเสร็จได้เหมือนกันแต่วันนี้ชอบในเบื้องต้นก่อนนะหงแดงชอบไปที่ยอดเหล็กแหลม FC สวนได้นะเละยอดเนี่ยเลทเปิดนะยอดเหล็กแหลมต่อ 2-1 นะวันนี้ต่อไปที่ยอดเหล็กแหลมส่วนชอบสุดท้าย วันนี้หงแดงชอบไปที่กัปตันนะวันนี้รองไปที่กัปตันได้เลทเปิดกล้อง แสงตะวันต่อ 5-4 นะ FC เลทเปิดแสงตะวันต่อ 5-4 วันนี้ให้รองไปที่กัปตันมองว่าอาวุธเยอะหลากหลายวันนี้ถ้าเกิดว่า แสงตะวันไล่ไม่จนกระดานนะวันนี้เสร็จ กัปตันได้มาเหมือนกันนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 22 มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุดเต้ในพานุพงษ์เจริญศรีส่งเรทอัปเดตล่าสุดให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเตะก่อนจากกันนะวันนี้หงแดงมีคอมเมนต์นะ มีคอมเมนต์ของ commentator พูดถึงมวยไทยเจ็ดสีวันนี้มาดูที่ว่าคอมเมนต์ที่ว่าเนี่ยเขาชอบใครกันบ้าง แล้ว FC มองว่ายังไงวันนี้เวลาหมดเวลาอย่าลืมนะแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ ทักแชทเข้ามาหงแดงชอบจะส่งเสื้อของมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันไปให้1ตัวนะเดี๋ยวคุณนายหงแดงจะส่งไปให้เดี๋ยวหงแดงจะเลือกว่าชอบใครแล้วหงแดงจะส่งไปแล้วก็ FC ส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรมาให้หงแดงเดี๋ยวหงแดงส่งเสื้อไปให้วันนี้เวลาหมดเวลา ลาไปก่อนนะ FC เจอกันใหม่ ไลฟ์สด ข้อมูลทางตรงมวยไทยเจ็ดสีประมาณ 11 โมงนะ FC วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราอยู่กับ
เนี่ยรู้เปล่าว่าเจอราร์ดมาไทยแลนด์รู้ป่ะไม่รู้เรื่องเลย
โชค
อะไรมาสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับโชค ตุ๋ยทูเดย์
สวัสดีครับ
มวยหูดอกฝิ่นหัวใจมวยไทย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เรามีทีเด็ดนะเดี๋ยววาบเรามาที่โชคก่อนโชคชอบใครวันนี้หนึ่งเดียวพอ
ครับผม 90% เลยนะครับ
90% นะ
ยอดเหล็กแหลมครับ
ยอดเหล็กแหลม
ครับผม
ชอบตรงไหนยอดเหล็กแหลม
วันนี้ได้ใหญ่ที่ต่อทีเห็นชัดกว่าครับผม
เห็นชัดกว่า
และการยืนระยะค่อนข้างดูดีกว่า
นี่คือโชคโคราชลุยทูเดย์
ครับผม ถ้ามวยรอบผมให้ลองที่กัปตันครับ
กัปตัน
ถ้าคู่เอกผมชอบซุปเปอร์เล็ก
ซุปเปอร์เล็ก
ครับผม
ชอบตรงไหนซุปเปอร์เล็ก
การผ่านมวยสมองมวยความเป็นมวยกว่าครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูราชาคู่5คู่6แต่วันนี้ไม่เอาคู่5คู่6นะไม่เอานะดอกฝิ่นไม่เอาคู่5คู่6นะเอาที่ชอบ
กำชับเลยเหรอ
1 ใน 4เลยเอาใครสักคน
เอามวยรอบก่อน แสงตะวัน
แสงตะวัน
คู่เอก
นี่แบบมวยรองของเรานี่เราเขาแบบว่า
ซุปเปอร์เล็ก
ชอบซุปเปอร์เล็กตรงไหน
มาแล้วเสียชื่อ
ก็ต้นๆอาจจะเหนื่อยหน่อยอันตรายนิดหนึ่ง นะครับ
<laughs>
ผ่าน3ยก
ครับ
เตะร่อนครับแล้วก็
เตะหลอด
ไมเคิลชวัตไม่ได้ต่อยของวันนาน
ครับ
นะครับแล้วก็คู่รองอีกคู่รู้ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยไปไหนวะพวกคุณไปไหนล่ะเฮ้ยอะไรเห็นดอกฝิ่นพูดแล้วไปเลยครับพวกมึงน่ะ ดอกฝิ่น แฟนแมนยูบ้างเนี่ยโอ้ ซื้อไม่ซื้อใครก็ไม่มีใครมาแมนยู